ครับสิครับช่อง LSM99SPORT วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกโลกนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 26 สิงหาคมเราจะไปที่ยูฟ่ายูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟนัด 2 นะครับ เป็น HJK เฮลซิงกิฟินแลนด์นะ เจอเฟเนร์บาเช่ตุรกีนะครับเวลาแข่งขันก็ 5 ทุ่มนะครับ สนามโบ๊ทอารีนานะครับเรทไทยเป็นเฟเนร์บาเช่ต่อปปนะครับ ผลงานช่วงหลังของเฮลซิงกิก็ชนะลาติ 1-0 นะฮะแพ้เฟเนร์บาเช่ 0-1 นะครับชนะมาริฮาม 1-0 นะชนะเนฟฟี่บากู 3-0 ชนะคอตก้า 1-0 นะครับ ด้านเฟเนร์บาเช่ครับตุรกีนะฮะก็ชนะอันดายาสปอร์ 2-0 ครับ ชนะเฮลซิงกิ 1-0 ชนะเดเมสปอร์ 1-0 ชนะกิเลซุสปอร์ครับ 3-1 เสมอดินาโมเคียฟ 1-1 นะครับ สภาพทีมทั่วไปครับเจ้าบ้านครับเฮลซิงกิฮะก็แชมป์เวคัลสลีกาฟินแลนด์นะครับถล่มเนฟบากูมาได้ครับฤดูกาลที่เมื่อแมตช์ที่แล้วนะครับ 5-2 ครับก็ผ่านเข้ารอบ 3 มาได้ครับ ด้านเฟเนร์บาเช่ตุรกีนะครับก็ที่อันดับ 3 ตามตารางคะแนนซุปเปอร์ลีกตุรกีครับที่ผ่านมาก็ลุยยูโรปาลีกเป็นประจำอยู่แล้วขานี้นะครับเฟเนร์บาเช่ครับ คาดว่าวันนี้ครับ HJK เฮลซิงกิผลงานช่วงหลังดีเยี่ยมครับแพ้ในเลกแรกก่อนกลับมาเข้าเวรเกมล่าสุดครับกวาดชัยลงแล้ว 4 เกมตลอด 5 เกมหลังที่ผ่านมานะครับอีกทั้งเกมเหย้าในยูโรปาลีกครับเล่นได้ดีนะครับด้านเฟเนร์บาเช่ครับฟอร์มหลังก็ควบชัยได้ 4 เกมหลังสุดครับพร้อมผลงานไร้พ่ายครับตลอด 10 นัดหลังที่ผ่านมาฮะแต่เกมเยือนยูโรปาลีกทำได้ไม่ดีนะฮะทำให้แมตช์นี้ครับ HJK เฮลซิงกิครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับคิดว่ามีโอกาสออกเสมอได้นะราคาเปิดมาที่เฟเนร์บาเช่ต่อปปนะแล้วก็ไหลลงเป็นต่อครึ่งลูกนะครับแล้วก็ไหลลงเป็นปปบวก10นะฮะ คู่นี้มีโอกาสออกเสมอสูงนะครับแมตช์ที่แล้วก็เกือบเสมอแล้วนะครับนะอาศัยว่าเล่นในบ้านด้วยครับมีเสียงเชียร์ก็สามารถไล่บี้ได้ 1-0 นะครับโอกาสแบบนี้มีโอกาสออกเสมอนะ ลองแล้วกันครับนะคู่นี้ครับผมคิดว่าเรทใกล้เคียงกันนะสูสีครับทีมเฮลซิงกิช่วงหลังก็ฟอร์มดีนะครับโอกาสออกเสมอสูงมีโอกาสเอาชนะด้วยซ้ำไปนะครับคู่นี้นะครับให้ลอง HJK เฮลซิงกินะฮะคู่ที่2ครับยังอยู่ที่ยูฟ่ายูโรปาลีกครับรอบเพลย์ออฟนัด2นะครับเป็นซอนย่าครับทีมจาก UK นะเจอราปิดเวียนนานะทีมจากออสเตรเลียนะครับเวลาแข่งขันนะครับก็เป็น 5 ทุ่มครึ่งนะครับสนามซาดูซินะครับอารีนานะครับเรทไทยเป็นซอนย่าต่อปปนะครับผลงานนัดที่แล้วเจอกันมาครับเป็นเวียนนาชนะซอนย่ามา 3-0 เลยนะครับผลงานช่วงหลังนะครับของซอนย่าก็ชนะมาริปอน 4-3 ครับแพ้ราปิดเนี่ยฮะ 0-3 เสมอมิยาร์ 1-1 ครับแพ้เดียโมเคียฟ 1-2 แล้วก็ชนะเพทรอฟนะครับ5-1นะครับด้านราปิดเวียนนาก็ชนะลีดนะครับ 3-0 ชนะซอนย่า 3-0 แพ้เรนดอสอัลนะครับ 1-2 แพ้พามาคุสตา 1-2 แล้วก็ชนะโวฟเบอร์เกอร์ครับ 3-0 นะครับก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีนะครับทีมจากออสเตรียนะฮะสภาพทีมทั่วไปครับซอนย่าครับทีมอันดับ3บนตารางคะแนนพรีเมียร์นะครับยูเครนนะครับตกรอบแรกครับยูโรปาลีกเมื่อซีซั่นก่อนนะครับส่วนราปิดเวียนนานะครับรองแชมป์บุนเดสลีกาออสเตรียนะครับก็ ลัวอนาโทซิตฟามากุสตามาได้ครับรอบที่แล้วนะครับด้วยสกอร์รวม 4-2 นะฮะก็สามารถผ่านเข้ารอบ3มาได้นะครับคาดว่าวันนี้ครับซอนย่าผลงานภาพรวมช่วงหลังถือว่าทำได้ดีนะครับ4เกมหลังล่าสุดพวกเขาเริ่มคำเป้าเจอแล้วนะครับรวมทั้งเกมยูฟ่าลีกเริ่มดีขึ้นนะครับด้านราปิดเวียนนาผลงานช่วงหลังเล่นได้ดีขึ้นครับหลังที่แพ้2เกมนะฮะแล้วก่อนกลับมาเข้าวิน 3-0 2นัดติดเลยนะครับแต่เกมเยือนในยูโรปาลีกยังทำได้ไม่ค่อยดีนะครับดูแล้วครับวันนี้นะฮะราปิดเวียนนานะครับน่าจะคุมความได้เปรียบที่ชนะแมตช์ที่แล้วมานะครับนะก็อาศัยเกมรับโต้กลับนะครับมีโอกาสที่ซอนย่าจะพลาดพลั้งสูงนะ ราคาเปิดมาที่ราปิดเวียนนานะต่อปอนะราคาเสมอก็มีนะครับคู่นี้อ่ะซอนย่าก็ดูดีนะแต่ดูแล้วจากทีมใหญ่ไม่ค่อยรอดนะฮะนะสู้ไม่ได้นะครับดูแล้วจัดราปิดเวียนนานะครับมีโอกาสนะฮะที่ชนะมากกว่านะครับเต็มที่ก็น่าจะเสมอได้นะครับคู่นี้จัดราปิดเวียนนาเลยนะฮะทีเด็ด2ตัวนะครับคู่แรกนะครับให้อยู่รองครับเฮลซิงกิปปนะส่วนคู่ที่2ก็อยู่เลยฮะราคาเสมอที่ราปิดเวียนนาครับคิดว่า ไม่เสมอก็ชนะนะครับสำหรับคู่นี้นะครับสำหรับราปิดเวียนนานะครับจัดได้นะครับแนะนำไว้ดีๆครับ @lsgo บริการดี 24 ชั่วโมงฝากถอนภายใน1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกติดไปนูไว้หน่อยเฮงรวยทุกท่านวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ